เรื่องราวในตอนนี้ใช้ภาษาเก่านะครับ ฟังแล้วอาจต้องขยายความกันสักเล็กน้อย เพราะเป็นภาษาที่ใช้กันมาในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ
ใน
ทางช่องเห็นว่าควรนำมาเผยแพร่ เพราะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ ในสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะจัดทำขึ้นพร้อมกันทุกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องของชาติตนพึงศึกษาถึงจะชั่วช้าเป็นเครื่องจำไว้ไม่ให้เกิดอีก
พระราชดำรัสรัชกาลที่ห้า การเปิดตัวโบราณคดีสโมสรเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นอกจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นประธานแล้ว ยังมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้เครื่องหมายรูปมังกรคาบแก้วซึ่งเป็นพระราชลัญจกรโบราณองค์หนึ่ง ให้เป็นตาเครื่องหมายของโบราณคดีสโมสร และทรงมีพระราชดำรัสเปิดงาน ที่มีเนื้อหาร่วมสมัยแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ดังความตอนหนึ่งว่าเราทั้งหลายซึ่งได้มาประชุมกันในเวลานี้ มีความพอใจที่จะอ่านจะตรวจตาสอบสวนโบราณคดีในประเทศของเรา บัดนี้นับว่ามีคนมากขึ้นด้วย จึงเห็นว่าเป็นเวลาสมควรแล้ว ที่จะได้จัดตั้งขึ้นเป็นสโมสรอันหนึ่ง ซึ่งจะได้นามปรากฏว่าโบราณคดีสโมสร จะหาเวลาใดเหมาะกว่าเวลานี้ไม่มี จึงได้ขอให้เริ่มต้นขึ้นในวันนี้เป็นปฐม ประเทศทั้งหลายซึ่งได้ควบคุมกันเป็นชาติเป็นประเทศขึ้น ย่อมถือว่าเรื่องราวของชาติตนและประเทศตนเป็นสิ่งสำคัญ จึงจะพึงศึกษาและพึงสั่งสอนกัน ให้รู้ชัดแม่นยำ เป็นวิชาหนึ่งซึ่งจะได้แนะนำความคิดและความประพฤติ ซึ่งจะพึงเห็นเลือกได้ในการที่ผิดและชอบชั่วและดี เป็นเครื่องชักนำให้เกิดความรักชาติและแผ่นดินของตน ถึงว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องชั่วช้าไม่ดีอย่างไร ก็เป็นเครื่องที่จะจำไว้ในใจ เพื่อจะละเว้นเกียรติกัน ไม่ให้ความชั่วความไม่ดีนั้นปรากฏขึ้นอีก ในเวลานี้ซึ่งเราทั้งหลายเป็นตัวผู้ทำเหมือนตัวละครที่ทำบทอยู่ในเวลานี้ ถ้าเรื่องใดที่ดีก็ทำใจคอเฟื่องฟูให้เกิดความเย่อหยิ่งขึ้นในใจ ซึ่งจะใคร่ได้และจะใคร่รักษาความดีนั้นไว้ ทั้งใคร่จะทำขึ้นใหม่ให้เทียบเคียงหรือดียิ่งขึ้นไปกว่าเก่า การเรียนรู้เรื่องของประเทศตนเมื่อผู้ใดได้เรียนด้วยความประสงค์อันดีจะได้รับผลที่มีคุณไม่มีโทษ ดังได้กล่าวมาโดยสังเขปฉะนี้ ข้อมูลจากเอกสารรัชกาลที่ห้า สองพันห้าร้อยสิบสี่ แผนกเอกสารสำคัญ กองจดหมายเหตุแห่งชาติ อ้างอิงตามนิตยสารรายสองเดือนศิลปากรปีที่ สิบสอง เล่มที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับภาษาที่พระองค์ท่านใช้ เป็นภาษาที่ใช้กันในสมัยนั้นนะครับ หากมาฟังกันในตอนนี้ก็จะงงๆสักเล็กน้อย แต่พอฟังอีกทีหนึ่งก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นครับ